โอเคค่ะทุกคนอาจารย์จะสอนทุกคนบันทึกรูปภาพไปยังแอปไฟล์ของ iPhone นะคะ เพื่อไม่ให้ความละเอียดของภาพเนี่ยมันเคลื่อนเนาะะหลังจากที่เราปรับรูปเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราก็กดดาวน์โหลดนะคะ ะพอกดดาวน์โหลดแล้วให้สังเกตมุมบนซ้ายมือนะคะ มันจะมีรูปลูกศรชี้ลงนะคะะเป็นสัญลักษณ์เหมือนเราดาวน์โหลดเสร็จแล้วเนาะ เราก็จิ้มเข้าไปค่ะ หลังจากนั้นให้กดตรงรายการดาวน์โหลดนะคะ พอเสร็จรายการดาวน์โหลดแล้วเนาะ มันจะมี เค บี ให้เราเห็นนะคะ ก็คืออ่าขนาดของรูปภาพเนาะ เราได้แล้วเนาะ สิบสอง เค บี นะคะอ่าเราก็จิ้มเข้าไปที่รูปภาพ แล้วก็กดแชร์ออกไปค่ะ หลังจากนั้นบันทึกไปยังแอปไฟล์นะคะ บันทึกเสร็จเรียบร้อยค่ะ ทีนี้เราก็จะไปเข้าแอปไฟล์เพื่อเช็ครูปกันนะคะอ่าเราก็ออกจากหน้าต่างตรงนี้ แล้วก็เข้าตรงแอปไฟล์นะคะ รูปก็จะมาขึ้นตรงนี้เลย เราก็มาจิ้มตรงรูปของเรานะคะ หลังจากนั้นให้เช็คว่าขนาดมันจะเท่าเดิมไหมเนาะอ่าโดยการจิ้มตรงลูกศรชี้ลงข้างบนนะคะ ตรงนี้ อ่ามันก็จะมีขนาดให้เราเห็น เห็นไหมคะ เป็น JPEG เนาะ สิบสอง เค บี อ่าแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ที่เหลือก็รอแนบรูปภาพตอนสมัครสอบได้เลยนะคะ ไม่ต้องไปบันทึกลงในแกลเลอรี่นะคะ ถ้าหากบันทึกลงในแกลเลอรี่ปุ๊บ อ่ะ ขนาดของรูปจะเปลี่ยนทันทีนะคะ เราต้องเก็บไว้ในแอปไฟล์เท่านั้นนะ